ใช่ใช่ใช่ yeah.
โย โจโจสวัสดีนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้จะมารีวิว ผมสั่งมาจากโปร Lazada นะครับ ก็ เป็น ปากกาจับชิ้นงานนะครับ ก็ ราคาก็600บาทประมาณนั้น4นิ้วนะครับ4นิ้ว ก็ของเพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดู ก็จับชิ้นงาน4นิ้วนะครับ ก็ ไม่ใหญ่นะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ ก็ พอใช้งานได้นะครับก็ ครับหมุน 360 องศานะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เอามาจับใหญ่ชิ้นงานใหญ่อะไรนะครับ ก็ซื้อมา500 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวถ่ายใกล้ให้ดูครับ นี่นะครับ ก็ฝ่ามือผมประมาณนี้ 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้วเขาวัดจากตรงไหน ในความกว้างนี้นะครับ4 นิ้วประมาณนี้นะครับ ใครที่กำลังหาซื้ออยู่เพื่อเปลี่ยนใจนะครับ คิดอีกทีก็ได้นะครับ แต่นี่ผมซื้อมา4 นิ้ว เอาไว้จับงานท่อเหล็กเล็กๆนะครับ ก็ไม่ได้จับใหญ่อะไรนะครับ สำหรับงาน handmade นะครับ งาน DIY เนาะประมาณนี้นะครับ ก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับที่ Lazada ของเรานะครับ ก็ขอบคุณครับ